สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ HondaMc สาขาอ่อนนุช ยี่สิบเอ็ดทับสอง นะครับ อยู่ตรงข้าม ซอยอ่อนนุช สามสิบ นั่นเองนะครับ หรือว่าจะอยู่ติดกับตัววัดยาง เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะครับ ส่วนในโชว์รูมของเรานะครับ ก็ จะมีฝ่ายขายแผนกอะไหล่นะครับ มากถึง ห้า คนเลย พร้อมที่จะบริการลูกค้าได้ทั่วถึงและทันใจ เวลามาซื้ออะไรอะไรก็สอบถามได้ทุกคนเลย หรือว่าจะซื้อรถใหม่อะไรนะครับ ก็ สอบถามได้กับทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ต้องว่าจะมีฝ่ายขายต้องมาบริการอย่างเดียวนะครับ คือถามน้องอะไรก็ ถามได้เลย เจอใครถามคนนั้นเลยนะครับ หรือว่าจะแม้แต่พี่ช่างที่อยู่ข้างนอกก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ สนใจรุ่นไหนสอบถามได้นะครับผม ส่วน ศูนย์ซ่อมเรานะครับ มี แท่นซ่อมนะครับ มากถึง สิบเอ็ด แท่นเลยที่สาขานี้นะครับ แล้วก็มีช่าง มากถึง เก้า คนเลยนะครับ พร้อมที่จะบริการลูกค้าได้เลย ส่วนด้านหลังของเรานะครับ ก็จะเป็นศูนย์ซ่อมเหมือนกันนะครับ พี่ช่างเขาก็จะทำงานขึ้นตามแท่นได้เลยในตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานซ่อมบำรุงครับ แล้วก็มีเช็คตามระยะทางด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็สามารถรองรับได้เลย นอกจากนี้นะครับ ศูนย์บริการของเราก็ยังใช้เครื่องมือที่ได้มาตรฐาน นะครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่ารถลูกค้าจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีที่สุดเลย ฝากสาขานี้ด้วยนะครับ อ่อนนุช ยี่สิบเอ็ดทับสอง นะครับผมจะซื้อรถทั้งทีเรียกที่มีศูนย์บริการดีกว่า ครับ ขอบคุณครับ